ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ชาวเน็ตถึงกับลั่น ขนมันคุ้นๆนะ สาวโพสต์ ซื้อไก่ต้มน้ำปลา พิมรี่พายมากิน เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธออย่างแน่นอนสำหรับแม่ค้าออนไลน์ที่ขายทุกอย่างจริงๆ ล่าสุดหลายคนอาจจะรู้ และหลายคนที่ยังไม่รู้ว่าพิมรี่พายขายไก่ต้มน้ำปลาด้วยครับ ซึ่งหลายๆคนก็การันตีว่าอร่อยจริงๆ ล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่า รสชาติดี อะไรดี หนังนุ่ม เนื้อนุ่ม แต่ขนเยอะมาก ทำเอาชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เช่น อ๋อ มันคุ้นๆอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่ขนนั่นแน่นอน เพราะมันเข้มและแข็งกว่า จริงๆแล้วไม่ใช่ขนไก่ค่ะ ขายดีจนถอนไม่ทัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ